สนับสนุนโดย New Mitsubishi Xpander Cross
สวัสดีค่ะ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบ คุณฟังชื่อนี้นี่บอกเลยนะคะว่าเป็นรูปแบบใหม่ เรียกว่า New Version แบบจัดเต็มจัดใหญ่มากๆทีเดียวค่ะ ในช่วงนี้เนี่ยนะคะ รถเมย์ก็จะพาออกไปหาบุคคลเจ๋งๆ ที่เขามีเรื่องราวแบบว่าน่าสนใจมากๆ จนถึงขนาดที่ว่าพวกเรานั้นจะต้องไปติดโบให้กับเขากันเลยทีเดียวนะจ๊ะ และนี่คือช่วงคุยติดโบค่ะ ภารกิจวันนี้ของเรานั้นแขกรับเชิญจะเป็นใคร ขอภารกิจค่ะ ซิทเทมมาส่งมาแล้วนะคะ บอกให้เรานั้นไปตามหานางเอกหน้าคมในตาแขก เข้าวงการตั้งแต่อายุ 7 ขวบใกล้เคียงกับเราแน่นอน อยู่ในวงการมาเกือบ 30 ปี แล้วก็บอกว่าโกอินเตอร์ด้วย จะมีใครบ้างเหรอ ขวัญก็ใช่หยาดล่ะ พิงกี้ ต้องมีใครสักคนในนี้แน่นอน คิดเหมือนกับเราหรือเปล่าไม่รู้ ไปข้างในเลยดีกว่า พิงกี้สาวิกา สวัสดีค่ะคุณ สวัสดีค่ะ ตามที่เราบอกไปตั้งแต่ต้นในภารกิจของเราบอกว่าต้อง go inter อินเดีย
อืม
บอลลีวูดเป็นยังไงคะอันนู้น
อืม ก็เนี่ยแหละค่ะความเป็นอินเดียมันก็คืออยู่ในสายเลือดเราอยู่แล้วเพราะว่าเป็นเรามีเชื้อทั้งอินเดียปากีอย่างเงี้ยค่ะก็
ค่ะ
ยากค่ะรถเมล์คือการไปอยู่ตรงนั้นก็คือเหนื่อยมากแสนสาหัสเรียกได้ว่าแบบ มีภูมิคุ้มกันเยอะมากอยู่ที่นู่น
ปกติเวลาพิงกี้ไปนั่นนอกจากการ
ค่ะ
เล่นภาพยนตร์
อืม
แสดงละครอะไรอย่างนี้แล้วเนี่ยมีแฟชั่นอะไรไหมมันจะมีท่าโพสอะไรที่เขาทำกันไหม
อืม ความเป็นคนอินเดียเขาจะชอบโพสต์ความแบบ ชัดอ่ะ
อ๋อชัดๆ
เขาจะแบบ อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ คุณทำซิคุณทำซิ
เข้าใจ
คือถ้าบ้านเรา โพสไงบ้านเรา <laughs> แต่ของเขานี่คือแบบมันจะแบบ
น่ารัก อ๋อเขาจะแบบว่าดูแบบว่า elegant นิดนึง
เผ็ด elegant แล้วก็แบบคือมันแบบมีความเผ็ดอะเผ็ดแบบ
อ๋อ
ผู้ชายสมมติถ่ายกับพระเอกเขาก็จะแบบ
เราไม่ทำงี้
อยู่ข้างหน้าอันนี้เป็นผู้ชายแล้วกันฉันขอเป็นผู้ชาย
เราเป็นผู้ชายคุณ เอาถ้าเป็นผู้ชายเหรอให้เราเป็นอะไรอ่ะ
ฉันเป็นผู้ชายแล้ว
แล้วรถเมย์เป็นผู้หญิง
ก็จะแบบ มันจะเหมือนแบบเธอต้องอยู่ใต้อาณาฉัน
เอาล่ะไหนๆวันนี้เรามากันที่นี่แล้วเนี่ยนะคะพรุ่งนี้มีงานเวิร์กช็อปให้เราได้ทำกัน
ว้าว
เย็น
เย็นกว่าตรงนี้แหละ
ใช่สวยมีงานศิลปะให้คุณได้ลงไม้ลงมือนิดนึงไปข้างในกันดีกว่า
เลิศ ไปข้างในกันดีกว่าค่ะ
ปั้นดินเผากัน
ไปค่ะ
ลุย ตัดภาพมาอีกทีเราก็แต่งตัวเรียบร้อยพร้อมคุณครูของเรานี่ครูแจม
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะคุณคร
พี่
ะ
ู
คุณครูคะ
ครับผม
วันนี้จะให้เราทำอะไรบ้างคะ
วันนี้จะเป็นทรงแก้วแล้วก็จานหรือว่าชามเดี๋ยวเริ่มจากการนวดดินก่อนโอเคครับเดี๋ยวเอาดินออกมาจากถุงก่อนเลย
ค่ะ
แต่ว่าต้องเอามือจุ่มน้ำก่อนโอเคสองข้างเลยเปียกๆหน่อย
เอาผิดอีกแล้ว เอามือจุ่มนะอ่ะ
โอเคอ่ะแล้วเริ่มตั้งศูนย์ได้เลยครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนเทียบหยุดก่อนครับผมโอเค
เดี๋ยวเธอ
เดี๋ยว
ครูอายครูขนาดก็ต้องเอามือกดลง
โอเค
เราทำออกมาแล้วเราได้หน้าตากันแบบ
ดีใจอ่ะ
เฮ้ยทำไมของคุณถ้วยใหญ่อ่ะ
คือเล่น ก็เออว่ะ
ทำไมของรุ่นเหลือแค่นี้
ทำไม ไม่มันเราดีไซน์ไว้แล้วว่าเราจะแบบแตกต่างกัน
อันนี้เรียกว่าใช้ได้ใช่ไหมคะคุณครู
ใช้ได้ครับโอเคเลยครับ
คุณถามจริงชีวิตมันต่างจากแบบ คนอื่นๆไหมหมายถึงว่าเราเป็นเด็กที่ทำงานตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยแล้วมันก็อาจจะไม่ได้ใช้ชีวิตเหมือนเด็กๆคนอื่นๆไหม
ตอนเด็ก ถามว่าถ้ามองให้ต่างมันก็ต่างแหละภายนอกเขาจะมองว่า เฮ้ยอย่างนี้เราจะมีเวลาหรอเพราะเราทำงานตั้งแต่เด็กใช่ป่ะแต่ว่าถ้าเรามองในมุมตอนเด็กถ้าเราย้อนกลับไปอ่ะ
อ่าฮะ
ก็มีความรู้สึกว่า เป็นคน feel แบบเล่นเล่นเล่นจริงจังกินกินจริงจังแล้วก็ทำงานจริงจังเข้าใจ feel ป่ะแบบ
ก็คือทำทุกอย่างเหมือนเด็กๆปกตินั่นแหละ
ใช่เวลาบ่ายๆเนี่ยมันต้องถ่ายละครแล้วเราจำได้ว่าก่อนจะพักเที่ยงอ่ะเราแบบรีบ รีบวิ่งไปกินข้าวคนแรกเพื่อจะมาเล่นกระโดดหนังยางก่อน
อ๋อ
<laughs> เพื่อเก็บกักตุนอ่ะ
อ่า
กักตุนการเล่นไว้ให้มากที่สุดแล้วพอแบบแม่หรือใครจะมารับเราก็จะรู้สึกว่าโอ๊ยเสียดายจังเลยอะอดเล่นแต่เรารู้สึกว่าเราได้เล่นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วตอนเด็กจำได้ว่าแบบโหตอนละครดังใช่ป่ะคะ ไปทัวร์คอนเสิร์ตอะเอ้ยไม่ใช่ทัวร์คอนเสิร์ตทัวร์แบบงานโชว์ตัว
ต้องมีคำว่า Pinky on Tour
ใช่ คืองานโชว์ตัวนี่คือ ทั้งทั่วประเทศ จำได้ว่าแบบ ตื่นมานี่คืออ้าวนี่อยู่จังหวัดอะไรเพราะว่าช่วงนั้นคืองานโชว์ตัวแล้วเราจะปฏิเสธคือการแบบไม่ไปไม่ได้อะเพราะมันด้วยละครในช่วงนั้นมันดังอะในตอนนั้นนะเราก็เลยรู้สึกว่า มันเป็นช่วงวัยที่อาจจะทำงานเยอะเยอะมาก
ตอนนี้ดังไกลไปถึงบอลลีวูดเล่าให้ฟังหน่อยสิว่าไปอยู่ที่นู่นเป็นยังไงอะ
จริงๆแล้วเราบอกว่าเราเกิดผิดประเทศนะ ถ้าพวกเราไปเกิดอยู่ที่นู่นเราอาจจะได้ความเป็นแบบว่ามีความเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรได้สิทธิพิเศษและการสิท
ถ้าเป็นดารา
ธิของความเป็นนักแสดงของเขา
อ๋อ
แต่ในขณะที่เราอยู่ที่เมืองไทยเรารู้สึกว่าอันนี้สบายเราแล้วนะก็
อ่า
ปกติถูกป่ะคะแต่พอไปที่นู่นเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีรถเทรลเลอร์ใหญ่ๆให้เรา
ให้นักแสดงอยู่
ส่วนตัวเลยนะแยกคนไปเลยอะแล้วก็มีแบบคนติดตาม3คนคนนี้เป็นคนถือกระจกคนนี้คนเสิร์ฟชาคนนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งถามว่าพอเราไปเราบอกเราไม่ต้องการอะไรเยอะขนาดนี้แต่มันไม่คือเขาบอกว่าอันนี้คือหน้าที่เขา
ว้าว เดี๋ยวนะมันเหมือนคำว่ามีวันนะ
จริงๆมันยัง
เพราะว่าที่อินเดียเป็นแบบนั้นถูกไหม
เหมือนมีมันยังมีอยู่แต่ว่าการมีของเขานั่นคือหน้าที่ของเขาที่เขาทำโดยความจริงใจจริงๆแล้วเมย์เข้าใจว่าเรารู้สึกว่าสิทธิพิเศษนั้นน่ะพอเราใช้ความเป็นเราไปอยู่ตรงนั้นเช่นเราไปคุยกับช่างไฟ
อ่า
ของเขาอะแบบอยู่เหนื่อยไหมทำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบ มันก็จะมีทีมงานของในเรื่องเขาก็วิ่งตัดมาเลยบอกว่าห้ามคุยอะไรเงี้ยให้อย่าไปคุย
ต้องมีคนละแบบสเปซกันเลย
คือเขาต้องมีสเปซแบบไม่คุยกันเลยอะไรเงี้ย มันก็คือแบ่งอยู่แหละเขายังแบ่งอยู่แต่ว่านะที่นี่ก็คือได้ประสบการณ์เนาะได้ประสบการณ์เยอะมากรถเมย์
อืมอืม อืม ถ้าพูดถึงประสบการณ์ขนาดนี้มีพี่ชายอีกคนนึงคนนี้เป็นอีกหนึ่งคนที่แบบว่าประสบการณ์ต่างแดนเยอะมากจริงๆค่ะ
เฮ้ย
พูดถึงคุณก็ต้องรู้จักพี่ณวัฒน์ของเรา
เย้
พี่ณวัฒน์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพิงกี้คุณรถเมย์ฮะ
วันนี้
เรากำลังพูดถึงเรื่องแบบว่าประสบการณ์ในต่างแดนพี่ณวัฒน์เป็นคนหนึ่งที่เราเห็นมาตลอดว่าแบบมีรายการท่องเที่ยวแบบเดินทางไปทั่วโลกเลยอะแล้วถ้าเป็นอินเดียอย่างพี่ณวัฒน์เคยไปอินเดีย
ได้ อ๋อ โอ้เยอะฮะบ่อยฮะ
ชอบเมืองไหน
อันนี้จะให้นายเล่าเรื่องอะไรนะจ๊ะ ถ้าสมมุติว่าคนทั่วไปเนี่ยก็จะแบบไปเมืองง่ายๆนะฮะไปเดลีอักราใจปูนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วจะถามว่าชอบเมืองไหนก็ชอบอินเดียทางตอนเหนือมากกว่าแต่อินเดียเหนือเนี่ยก็จะออกเป็นมุสลิมนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะอีกบรรยากาศหนึ่งเช่นมีตลาดน้ำลอยอยู่บนท้องฟ้า
อ้าว
ปลูกผักในน้ำถ้าใครไปอินเดียเนี่ยบางทีเนี่ยไม่เข้าใจนะไปไหมไปไหม
หนูเคยไป
ไม่หมายถึงถ้าถามว่าไปไหมกินไหมกินไหม
ไปไหม ไม่กิน
อ๋อ
ก็หมายความว่าไปกินเอาอย่างนี้เอา
ไม่รู้ว่ากึ่งกลาง
yes ดีกว่าทุกอย่างที่เป็น
เอา yes
yes คือ
ใช่น่ารัก
ก็หมายถึงว่าถ้าทุกคำที่ตอบ yes อร่อยไหมอร่อยอร่อย
ซึ่งเราเลยติดความเป็นอินเดียกลับมาเวลาเราคุยอ่ะเราก็เหมือนเราต้องสื่อสารเนาะมันต้องแบบคุยกันเงี้ยแล้วเราก็กลายเป็นแบบติดความเป็นเขากลับมาเราก็แบบหิวเฮ้ยไปไหนบ้างเฮ้ยไม่ไปอ่ะคือมันจะมีความแบบ
อ๋อ หัวดุกดิกดุกดิกไปเอง
ซึ่งมันติดมา
อ๋อ กำลังคุยกันแบบออกรสออกชาติกันเลยทีเดียวนะเรามีอีกหลายเรื่องราวเดี๋ยวมานั่งคุยกันต่อเนาะตอนนี้พักแป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ